Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเสมอทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> เรากลับเข้ามากันแล้วนะครับผม <laughs> กับเช้าดีๆนี้ไม่เช้าแล้ว <laughs> แม่งจะเที่ยงแล้ว <laughs> อีกแล้วอ่ะดอนเบิร์น <laughs> ก็คงจะมีแพ็คดีๆ ตีกันนะครับในวันนี้ <laughs> เพราะผมแอบเล็งตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้จะมีแพ็ค JW นะครับแล้วก็การ์ดทอง2แพ็คเลยมั้ง ประมาณนี้ล่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าใช่แบบว่าแต่เมกาโลดอนนี่ต้องเป็นพรุ่งนี้อ่ะผมจะพูดข้อมูลข่าวสารลีกให้ฟังนะครับลีกนี้เราก็จะตีกันในวันศุกร์นะครับ <laughs> 2 ทุ่มนะครับน่าจะใช่นะน่าไม่ผิดนะ <laughs> ตัวที่จะแย่งกันก็คือไดโนซูคัสนะครับบอกไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะครับไม่โชว์แล้วนะ <laughs> ไปตีแพ็กกันดีฟรา JW ก่อนอย่างแรกเลยนะครับเพราะว่ากระหายยากสุดๆนะครับตอนนี้พี่ก็มี10,000 เฮ้ย 81,700 โอ้โหเพิ่งตื่นไง <laughs> ก็เลยมั่วไปหมดเลยนะผมก็จะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็ ทำยังไงดีวะฝั่งนู้นโคตรแข็งเลย <laughs> กูจะทำไงดีวะเนี่ยฝั่งนู้นโคตรจะแข็งเลยนะผมก็จะเอาเป็น กินพืช โอ้โหตายแล้ว <laughs> กล้าพูดเลยว่าตายแล้วมันเปลี่ยนตัวไหนมายับเราก็ตายเลยเนี่ยอ่ะกินพืชตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา นกอ่ะ นกต้องเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันอย่างนี้พอ ไม่น่าสู้ได้หรอก <laughs> ดูดิน้ำมาพลังโจมตีต้อง1,177เลยนะ โหดไปไหม <laughs> แต่น้ำมันไม่มีตัวไหนชนะทางเรานะ แต่มันฆ่าเราได้ง่ายๆนะเอาเลย ลองดูก่อนนะครับ500,000ดูว่าผมจะสามารถปราบปรามพวกมันได้หรือไม่นะครับ ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนสงสัยเปลี่ยนตัวมาผมตายแล้วมั้งเนี่ย <laughs> มีเลือด 1,400 เองชิบหายจะจัดเลยนะผมว่ามันเปลี่ยนตัวมาผมตายแล้วโอ้มี 1,600 นะ ตายแล้ว เอ้ายังอยู่มันต้องอยู่อยู่แล้วล่ะเพราะมันเปลี่ยนตัวมามันเลยเหลือแค่หนึ่งไง <laughs> โอเค ไม่กลัวหรอกอย่างน้อยๆต้องเก็บสแต็กได้บ้างละเว้ยมา <laughs> โจมตี2แจ๋วแจม ตามเรายังอยู่นะครับ <laughs> ป้องกัน3ไว้ก่อนมา อย่างนี้มันต้องสู้กันด้วยพละกำลังละมั้งต้องหักเหลี่ยมเฉือนคมกันหน่อยอ้าวโจมตี3นะครับ เปลี่ยนตัวทันใด โอ้ยเกมมันอืดๆเหนื่อยๆยังไงชัก <laughs> รู้สึกว่าเกมมันอืดๆเหนื่อยๆยังไงชักกลนะครับ ผมก็จะ มันก็แน่อยู่แล้วมันก็ต้องใส่ให้หมดแม็กนะครับตายซะอย่าอยู่เลยตั้ม เรียบร้อยเอาซิ พี่ตั้มมาแล้ว <laughs> เอ้ยมันโอ้โหมันโจมตีหนึ่งเองว่ะแล้วมันมีต้องสี่นะโอ้ชิบหายจะจัดเลยนะเนี่ย เอ้ยโจมตีหนึ่งจบ เรียบร้อย <laughs> ไปแล้วว่ะโถ่เอ้ยไปสู่ดวงดาวอันแสนไกลโพ้น <laughs> ถ้าผมอยากชนะผมต้องทำอย่างนี้นะครับมามันเป็นสูตรเลยนะครับป้องกัน2เรือไว้ให้เพื่อนหนึ่งอีกต่างหากแหมไม่ธรรมดาไอ้คนนี้ <laughs> เปลี่ยนตัว เปลี่ยนสิเปลี่ยนจริงๆด้วยนะครับ <laughs> โจมตี3เหลือไว้หนึ่งอีกบ้าจะจัด ไอ้บ้าเนี่ยโอ้โหเป็นบอทที่แบบว่า ไม่รู้จะจัดการมันยังไงดีไอ้บอทตัวนี้ โอ้โห700เลยเหรอ <laughs> 1 2 3ไอ้นี่700นะผมจะป้องกัน1 2 3 3 7 1 7 7 2 14ไม่ได้นะครับต้องป้องกัน4เลยเผื่อมันเหลือไว้ตัวหลังนะครับมาเลย นานเหลือไว้ตัวหลังจริงๆด้วยบ้าจัดมาเลย ถ้าแกใส่ฉันละแกแพ้แน่จะไม่กลัวกันหรอกมา <laughs> นี่มันไดโมโพดอนนะเว้ย โจมตี4นะครับ สม <laughs> ตายซะเถอะโอพีแรปเตอร์แกอย่าอยู่เลย <laughs> จงงมงวยไปกับสีสันที่แกจะได้เห็นเป็นครั้งสุดท้ายนี่แหละงับก็ให้เรียบร้อย โชคเข้าข้างเราสุดๆ โอ้โหยกแรกก็เหนื่อยซะแล้วอ่ะ <laughs> ยกต่อไปไม่อยากพูดถึงเลยว้าว อานิโย <laughs> เข้าทางจัดๆมาเลยทีนี้ละมึง ยังงับไม่ให้เหลือเลย <laughs> โจมตีหนึ่งเอ้ยไม่ใช่โจมตีหนึ่งเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาเฮ้ย3ยกเอง ตัวนั้น900เลยนะ เอาตัวนี้ เผื่อไว้เผื่อต้องใช้กินเนื้อ2ตัวนะครับเอาแค่นี้ก็พอแล้วก็พืช ตัวนี้อย่างแน่นอน <laughs> มา นี่เดี๋ยวเราเอาตัวนั้นไปตายเอาตัวนี้ไว้เก็บสแต็ก เดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวชับ เดี๋ยวให้ผมคิดก่อนนะครับมันไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่วะเอานี่ก็พอละมั้ง ไม่ได้เผื่อเก็บ stack ไม่ได้ <laughs> ไม่มั่นใจเลยเผื่อเก็บ stack ไม่ได้เอาตัวนี้ไปก็แล้วกันนะครับอ่ะไปเลย มายังไงต้องเก็บ stack ได้บ้างแหละ มา หนึ่งอ่ะได้แน่ๆมาเลย ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะครับมา เปลี่ยนตัวชัวร์ <laughs> ถ้าเปลี่ยนตัวก็เสร็จแล้วใครมันส่งอะไรตึ้งตังตึ้งตังมากมายวะเนี่ย <laughs> เอาแล้วไงเอาแล้วไงมันมีหนึ่งแต่ก็อยู่ได้นะครับ <laughs> อ้าวมีสองเท่ากันแหม นึกว่าจะได้เปรียบเสียเปรียบนะครับที่ไหนได้คนกันเองนี่นะ <laughs> โอ้มันเลเวล24อ่ะ ผมอยากมีมั่งอ่ะอย่างเงี้ย ผมไม่มีมั่งเลยอ่ะโถ่ ตายแล้ว มามีสามแล้วใช่ไหม เอาโจมตีสองเหลือไว้หนึ่งอีกบ้าชัดๆพูดได้คำเดียวเลยว่าบ้าชัดๆนะครับ <laughs> แต่ฉันก็ไม่เก็บแล้วไม่รอแล้ว <laughs> ต้องเก็บดิแต่ไม่รอแล้วนะครับไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นนะครับมาเลยพี่เขียวไปแล้ว <laughs> แต่นายก็ทำดีแล้วล่ะพี่เขียว นายนี่มันเป็นฮีโร่ตัวจริงนายมันโคตรลูกผู้ชายอย่าเพิ่งป้าเล็กซี่ กลับเข้าไปก่อน <laughs> กลับไปก่อนยังไม่ได้คิวป้าหนึ่ง อะไรวะเนี่ย <laughs> หนึ่งสอง สามมึงไม่ตายเหรอต้องสี่เลยเหรอแล้วเก็บไว้ให้ป้าเล็กซี่นะครับ ยัดหน้ามัน ตั้งท้ายนี่นะเรียบร้อยตั้งท้ายดีนะครับ <laughs> จั่วเข้าที่กลางหน้าไอ้ตัวนี้ยันหน้าไม่ได้นะหนามทิ่มขาทีเดียว <laughs> โจมตีสี่ไปแล้ว800เลยนะเนี่ย ดาโคเล็กเซราท็อปเนี่ยดาโคเซราท็อปนะ <laughs> เรียกดาโคเซราท็อปก็ได้มั้งโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามตัวนี้เหลือ500เว้ย500ป้องกันหนึ่งป้องกันสองอยู่แล้วนะครับแล้วก็เก็บไว้สองไว้จัดการมัน <laughs> ตายซะ ตามนี่นะไอตัวกระจิ๋ว <laughs> นี่แหละตัวนี้แหละปัญหานะครับแองกิโลซอรัส gen 2นะครับแต่ว่าก็เข้าทางผมสุดๆแล้วเอ้า อย่างนี้ก็ได้เสียสิ ชิบหายละ <laughs> ชิบหายจะจัดเลยนะเนี่ยคือว่าถ้าผมมันป้องกัน4ผม9 9 18บวก8ก็2,500อุล้มไม่ได้นะเนี่ย ป้องกัน6 <laughs> ป้องกันโอ้โหโจมตีก็ดีอ่ะแต่มึงก็มีแค่6เองเอาสิ <laughs> เอาติดกับ <laughs> แหมป้าเล็กซี่นี่ไม่ธรรมดานะครับ ยิ่งอยู่นานยิ่งอาวุโสไงตายซะตาม เป็นแผนกลลวงพวกเด็กใหม่ๆครับ โอ้ติดกับป้าเล็กซี่อย่างง่ายดายนะครับ <laughs> บอทเลยจะมาสู้เราได้อะเฉยไม่ต้องเกรงใจใดๆทั้งนั้นนะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา นก เหนือโอ้โหตรงลงตัวสุดๆ <laughs> มาลุย เฮ้ยไม่ได้ JW ก็ให้มันรู้ไป ตบเลยเพราะเราไม่แพ้ทางใคร <laughs> อย่าอยู่เลยนี่นะเอาสิโดนไป1,000เจ็บปวดไหมล่ะ <laughs> ถึงจะมีหนามแหลมขนาดนี้ฉันก็ไม่กลัวหรอกปากฉันนี่เป็นปากสแตนเลส กัดทะลุทุกสิ่งโอ้ยพี่ยบ เป็นอะไรอ่ะปิงเกาะ <laughs> พี่ยบปิงเกาะเลยเนี่ย500ไตได้นะป้องกันหนึ่งไว้ก่อน <laughs> อ้าวมันป้องกันเหมือนกันนะสิพี่ยบก็กลัวตายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มา เอาโจมตีสองเสร็จเราสิอย่างเงี้ย <laughs> ฉันไม่อยากรังแกแกเลย <laughs> ออกมา วิ3,700เลยเนี่ยจะล้มได้ไหมเนี่ย ล้มไม่ได้ได้ยังไงต้องได้สิเก่งระดับเราตายซะอยู่ๆนี่นะเรียบร้อยแหม3,700ทำมาคู่ <laughs> ตบด้วยฝ่ามือพี่คาดเข้าไปเราก็ตายเหมือนกันนะ <laughs> โจมตีสามอ้าวมันหมดสแต็กเหมือนกันเอาสิความได้เปรียบเรามันต้องมีว่ะ <laughs> โจมตี1 2แล้วก็เก็บไว้ให้เพื่อนหมดเลยมา ตายซะตับเรียบร้อยมาสิจะวัดพลังกันก็ได้ <laughs> แอมโมมาจะไม่กลัวกันเลยแอมโมมาต้านะครับมาเลย <laughs> เอาเสือโจมตีสี่ไปเหมือนกัน <laughs> มาเลยต้องเจอลูกรักของฉันซะหน่อยไม่ได้ใช้ไม่ตายแต่ก็ไม่เป็นไร ปล่อยพิษร้ายใส่มัน งับ กัดเขาให้ไม่ใช่พิษร้ายเว้ย <laughs> ไม่ได้กางคีบไงกางแล้วเห็นไหม <laughs> มันตายแล้วลูกไม่ต้องมากางแล้ว โอเค ที่ผมเปิดได้บ่อยที่สุดเลยก็600-700นั่นแหละ <laughs> วันนี้ขอไม่มากเลยไม่โลภ850กันแล้วกันแต่ถ้าให้ 1,500 ก็โคตรฟุกนะครับปัด ดื้อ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 เห็นไหม <laughs> ปกติมันคือเรื่องปกติ <laughs> โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรดีนะครับแล้วเราก็สูญเสียไดโนเสาร์ไปซะเยอะเลยไปโถเอ้ยแพ็คต่อไปก็ตีไม่ได้นะครับ หมด <laughs> เฮ้ย เรายังมีนี่นะมีคอมปี้นะครับแต่กี่ยกวะเนี่ย3 ยก <laughs> เดี๋ยว bye bye เดี๋ยวฉันมาแอบตีพวกแกดีฟ่า <laughs> ไม่กลัวเลยนะเนี่ยถ้าเรามีคอมปี้แต่มีตัวเดียวเองวะถ้ามีสัก2ตัวก็ดีอะดิ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่2ตัวดิ6ตัวดิ ในนี้มีแค่3นะครับ เดี๋ยวสงสัยต้องใช้พลัง JW จัดการซะแล้วนะเพราะฝั่งมันก็ JW เหมือนกันนะครับ อ่ะ พอดีฝ่านะเหนื่อยละ มันได้การ์ดเร็วอะแต่ว่าก็คนมันเก่งอะนะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเด็กก็คนมันเก่งอะนะอุ้ย2 ล้านแล้วก็มีโอกาสนะครับมั้งนะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าเราก็มีโอกาสได้การ์ดฟรีนะแต่ว่าไม่มีวิบวับหรอกพูดไปก่อน <laughs> อ่ะถ้ายังไงก็ใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างได้ตี JW กันไหมแล้วก็ได้ JW เท่าไหร่นะตอนนี้พี่ก็มี 82,000 นะครับใกล้ละอีเวนต์10 ใบก็ใกล้จะเริ่มขึ้นอีกแล้วนะครับผม ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปลุย